โอ้
ตัวนี้เป็นปูม้านะครับที่แบงค์นำเข้าเองนะครับ เรามีแบบว่าเป็นสต็อกเป็นห้องเย็นเลย เราขายตรงอยู่กิโลละ120 บาทนะครับ
นี่
น้ำดองใส่บาท
อันนี้20 บาทนะครับนี่นะฮะ20 บาทมีอยู่จริงนะปลาแซลมอนนะ สวัสดีครับทุกคนตลอดแต่คลิปยูทูบนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดไร่ขิงนะฮะก็เป็นงาน101 ปีนะฮะชาติการนะครับผมนี่ฮะร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูนะจะเป็นร้านเจ้าดังใน TikTok นะครับเป็นร้าน เจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับผม ยำ20 บาทนะครับผมเจ๊ซึ่งเขาจะมีแบบเป็นปลาเส้นทอดด้วยนะมีลูกค้าเยอะมากๆนะครับผมจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภายในร้านด้วยกันนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีเจ๊เดือนครับผม
ดีค่ะเจ๊เดือนทะเลเดือดนะคะ
ครับผม ทะเลดอง20 บาทนะครับผม
20 บาท100 20ได้ค่ะคนมีตังค์น้อย
ครับผม
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีค่ะ
คนจนมีสิทธิ์ไหม
คนรวยมีสิทธิ์ค่ะ
มีสิทธิ์นะ
ค่ะ คนรวยมีสิทธิ์ทานได้ค่ะ
นี่ครับ เป็น ทะเลดองนะครับผม เจ้าดังนะฮะเรียกได้ว่า น้ำจิ้มทะเลเดือดเลยดีกว่านะครับผมร้านนี้สุดยอดมากนะครับมีอะไรบ้างนะครับที่ร้านเจเดือนตอนนี้
ตอนนี้มีกั้งมีกุ้งมีแซลมอนมีปูดองค่ะ
ครับผม แล้วก็จะมีปลาเส้น
มีปลาเส้นใหญ่ยาวนะคะของเจ๊เดือนทะเลเดือดหรือว่าแบงค์ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว แบงค์ใหญ่ยาวนะครับน้องแบงค์ยังไม่มาเนาะ
มาแล้วค่ะไม่รู้เดินไปไหนนี่น้องแบงค์มาแล้วแล้วก็มีปู20
มาแล้วเนาะ ครับผม
บาทมี25 บาท
อ๋อถ้าเป็น
เลือกได้เลยค่ะ
ด้านหน้านี่ก็จะเป็น20 บาท
อันนี้25ค่ะ
อันนี้คือ25 บาทนะ
แล้วก็มี20 บาท
อันนี้เป็น20 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว
อย่างนี้ก็20ก็ได้100ก็ได้แล้วแต่จะสั่งค่ะ
นี้นะ แล้วแต่จะสั่งนะ
ค่ะ
ก็ราคาเริ่มต้นนี่เลยนะมีป้ายหน้าร้านบอกนะครับราคา20 บาทนะครับผมนะเจ๊เดือนมาขายทุกวันไหมครับที่นี่
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
วันที่4ถึงวันที่12นะครับ
ค่ะ
ที่วัดไร่ขิงนะครับผม
ค่ะ
ที่วัดไร่ขิงนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่เขาจะยาวไปอีกนะยาวไปถึงวันที่19 เลย
แต่ว่าก็มีต่อนะ
ใช่
แสดงว่าเขามีเหรียญให้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีมาก่อนแล้วก็ หยุดหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้รวมๆน่าจะเป็นเดือนเดือนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับก็จะมีนะปลาเส้นนะทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ที่ปีที่แล้วนะคือดังมากๆเลยนะครับเนี่ย
5 บาทเลยจ้า
ตอนนี้เราขายเส้นเท่าไหร่นะครับตอนนี้25 บาทนะครับนี่เลยนะครับ โอ้ นี่ผมอยู่กับน้องแบงค์นะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้น้องแบงค์นะครับ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมสอบถามหน่อยครับผม
ได้ครับจริงๆตอนนี้นะฮะสำหรับคนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์อ่ะมันยากเพราะว่ามันต้องใช้ทุนเยอะนะครับแบงค์แนะนำเลยครับเนี่ยตัวนี้เป็นปูม้านะครับที่แบงค์นำเข้าเองนะครับเรามีแบบว่าเป็นสต็อกเป็นห้องเย็นเลยเราขายตรงอยู่กิโลละ120 บาทนะครับประมาณ10กว่าตัว12ตัวโลได้ฮะตกตัวนึงไม่ถึง10 บาทแต่เราขาย25แต่ถ้าไซส์เล็กลงมาเนี่ย10กว่าตัวเนี่ยตกโลละ ถ้าแบงค์จำไม่ผิดน่าจะประมาณ100 บาทนะครับเนี่ย มันประมาณ10กว่าตัวเนี่ยขายยังไงก็มีกำไรแบบว่าเกินเท่าตัวอยู่แล้วนะครับแล้วเรามีจัดส่งทั่วประเทศลังหนึ่ง8 กิโลลังหนึ่ง8 กิโลและน้ำยำสามารถซื้อได้ด้วยกิโลละ100 บาทไม่ต้องไปทำเองให้เหนื่อยนะครับน้ำยำของเจ๊เดือนทะเลเดือดสูตรดั้งเดิมเท่านั้นนะครับคนที่อยากมีรายได้อยากมีอาชีพแบงค์แนะนำเลยครับติดต่อมาที่เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดได้เลยครับ
โอเคครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะครับ
ครับ
นี่ ตัวนี้ก็ภายในงานนะครับถ้าเป็นกล่องแบบนี้ก็100 บาทนะครับ นี่
เป็นดองใส่
วันนี้เจ๊เดือนมาเองเลยนะครับมาทุกวันไหมครับ
มาทุกวันค่ะ
มาทุกวันเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น แซลมอนดองนะครับ
กล่องละ100ค่ะ
อันนี้กล่องละ100 บาทนะ ก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับอาชีพค้าขายนะฮะก็ติดต่อมาทางเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับผม ก็จะเป็นปูม้านะฮะ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับผมซื้อ คือสามารถสั่งไปแล้วก็เปิดร้านขายได้เลยนะครับนี่ครับแบบสดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นดองซีอิ๊วไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะดองซีอิ๊ว
ดองซีอิ๊วเกาหลีเนาะ
ค่ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับตัวนี้
กล่องละ100 ค่ะ
100 บาทนะครับแสดงว่าถ้าใส่กล่องแบบนี้ก็100 บาท
ได้ค่ะถ้าอย่างนี้20
นะครับ
บาท
อันนี้20 บาทนะครับนี่นะฮะ20 บาทมีอยู่จริงนะปลาแซลมอนนะถ้าไปซื้อแบบเป็นตัวนะ
20 บาท อย่างนี้มี3ตัวกุ้งตัวใหญ่ๆเลย 3ตัว
ครับผม นี่เดี๋ยวบอกว่าถ้าเราจะไปซื้อกินเองนี่คือบอกเลยว่ามันยากมากนะมันราคาค่อนข้างจะสูงนะปลาแซลมอนนะครับ คือซื้อ20 บาทก็กินหาอยากได้นะ นี่ก็ปูม้านะฮะทุกคนนะเป็น ปูม้าสดใหม่เลยนะครับตัวละ25 บาทนะครับผมยำให้ฟรีนะฮะ ถ้าเป็นแบบเป็นดองซีอิ๊วนี่ก็ราคา20 บาท100 บาทนะครับ สั่งได้เลยนะฮะ กลับมาแล้วนะครับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะ งาน ที่วัดไร่ขิงนะครับวันที่ 4 ถึงวันที่ 12 แต่ว่าเขาก็จะลากยาวไปถึงวันที่ 19 เลยนะครับที่ผมสอบถามมานะ
ว่าไม่มีอะไรสร้างอีก
นี่นะครับปลาเส้นนะครับผมใหญ่ยาวนะฮะ แล้วก็จะมี ทะเลดองนะครับ20 บาทนะครับผมร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับผมแล้วก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะเป็นปลาเส้นนะครับ เรียกได้ว่ามาร้านเดียวนี่ ได้2 อย่าง 3 อย่างเลยนะครับ
จับเนื้อแซลมอนไหมล่ะเอาไหม ตัวเลย
สั่งได้เลยนะคะ25 บาทเลยจ้า
ตอนนี้ทั้งทอดทั้งยำนะครับตอนนี้คือลูกค้าเยอะมากๆนะครับ นี่ครับ
หายากไหมแม่
หลงสุราก็ จะส่งไปที่บัญชีหาเห็นเลยจะไปวันไหน
400 ลาด้วย
หลงสุรา
โอ้โหใหญ่มากนะครับทุกคนนะ ใหญ่กว่าแขนนี่นะครับ25 บาท นะเป็น ปลาเส้นทอดนะครับผมเยาวราชแท้นะฮะเส้นละ25 บาทนะครับผมร้าน เจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับนี่ขายดิบขายดีนะ1 เส้น2 เส้นนี่คือก็ได้นะครับทุกคนนะ ขายหมดนะครับนี่ลูกค้าเข้าตลอด ลูกค้าจะเอาแบบ
ทั้งดุน
เป็นทางดุ้นนะ
ยาวๆใหญ่ๆเลยค่ะ
ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
ใหญ่มากเลยเห็นไหมนะ
ครับ มี4ตัวเนาะ
จ้ะ
100 บาทนะตัวละ25 บาท ถ้ามีตัวละ20 บาทก็รวมกันได้นะ
รวมกันได้ค่ะแต่ว่าขอเป็นแยกตะกร้าก่อนรอบแรกเพื่อที่ให้เราแบบว่าเวลาคิดเงินจะได้ไม่ลำบาก
โอเคนะครับนะลูกค้านะครับที่จะมาซื้อนะเพราะเขามี2ราคานะก็เวลาหยิบใส่ตะกร้าก็หยิบแยกเนาะตัวละ20กับตัวละ25 บาทนะ
จ้ะแต่พอยำรวมได้
เวลาคิดตังค์จะได้ง่ายๆนะ ครับเป็นน้ำยำนะสูตรที่เด็ดทางร้านเนาะ ก็ใครอยากจะซื้อไป
ใช่จ้า
ทำกินที่บ้านก็ติดต่อมาทางเพจเจ๊เดือนทะเลเดือดแล้วกันนะครับ
ได้
หรือว่าใครที่อยากจะรับไป เปิดร้านขายนะฮะ มีส่งให้นะครับทั้งปูม้าแล้วก็น้ำยำนะ นี่ครับถ้าเป็นแบบกระปุกแบบนี้ก็กระปุกละ20 บาทนะลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะครับ นี่ฮะปลาแซลมอนนะฮะดูครับ ส่วนใหม่เลยนะครับพี่น้องครับผม
เอาเป็นชุดละ100หรือว่าชุดละ20
ชุดละ20 บาทก็มีนะครับ อ่ะก็เป็นบรรยากาศนะครับผมที่ วัดไร่ขิงนะครับผมงานครบรอบ101 ปีนะครับผมชาติการนะครับผม ก็เป็นร้าน ยำเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับผมยำปูม้า20 บาทนะแล้วก็จะมี ปลาเส้นด้วยนะครับผมทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับผมร้านเจ๊เดือนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมตลอดถ่ายคลิปต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับไว้เจอกัน EP ต่อไปสวัสดีครับผม